เออ น่าจะแบบเลือกคนที่เขา เขารักเราเนาะเพราะครูเป็นคนรักคนง่ายนะอย่างเงี้ยค่ะเนาะถ้าเกิดว่าคนที่เขารักครูทุกคนในครูรักหมดเลย
สวัสดีค่ะพี่กิ่งนะคะตอนนี้โสดนะคะโสดมานานแล้วด้วยนะคะก็ขอแค่ใครเข้ามาสักคนก็พอใจแล้วค่ะก็เลือกคนที่เขารักเรา
ต้องเขารักเราสิครับนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า ถ้าเขาเจอ เอานะครับเพราะว่าถ้าเขาเจอรักยิ้มเฉยๆเขาก็รักแบบนั้นอ่ะ
ขอเลือกคนที่เรารักค่ะเพราะว่ามั่นใจว่ายังไงความรักของเราก็วันหนึ่งต้องชนะใจเขาแน่นอนค่ะ
คนที่ รักเราดีกว่าเพราะว่าเขาน่าจะยอมทำทุกอย่างให้เราแต่ถ้าคนที่เรารักเนี่ยเราน่าจะต้องเหนื่อยเองซึ่งไม่ไม่อยากเหนื่อยโอเคค่ะ
เลือกคนที่เรารักเขาค่ะเพราะเรามั่นใจมากค่ะว่าเราสามารถทำให้คนที่เรารักเขาเนี่ยมีความสุขและหันมารักเราได้ค่ะ
ก็ต้องเลือกทั้งสองอย่างอะค่ะเพราะว่าคนที่เรารักกับคนที่รักเราก็คือคนเดียวกันนะคะ
ใครเหรอคะ
ก็จะใครล่ะคะคุณสามีไงคะ
เลือกคนที่เขารักเราค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้าเขารักเรามากเนี่ยมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เราจะรักเขาได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือใครก็ได้ค่ะเข้ามาสักคนนะคะ
เลือกคนที่เขารักเรานะคะเพราะว่า ยังไงเขาก็รักเราอยู่ดีค่ะเราก็ค่อยๆรักเขาไปเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวก็รักกันเองค่ะ
ก็สำหรับพี่แจงนะคะพี่แจงก็จะเลือกคนที่พี่แจงรักเขาค่ะเพราะว่า พี่แจงมองว่าแค่เขา ได้เห็นเขามีความสุขในมุมของเขาอะค่ะสำหรับเราเรารักเขาเนี่ยเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
ผมเลือกคนที่เขารักเราครับเพราะเดี๋ยวเราก็รักเขาเอง
ก็เลือกคนที่เรารักเขานะครับเพราะว่า เราจะทำอะไรให้เขาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเขาไม่จำเป็นต้องเป็นของเรานะครับ
ไม่ให้ตอบได้เลยเลือกคนที่เขารักเราเพราะว่าเขาสามารถดูแลเราได้ดีค่ะ
นะคะก็คงจะเลือกคนปัจจุบันค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เรารักเขาและเขารักเราเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
เขารักเราครับเพราะว่า คนที่เขารักเราเนี่ยเขาก็หวังดีเขาพร้อมที่จะให้ความรู้สึกดีๆกับเราแล้วเราก็ต้องดูแลและตอบแทนเขาครับผม
ค่ะสำหรับครูพี่มานะคะเลือกคนที่เขารักเราค่ะเพราะว่าเขาจะได้เปย์เราค่ะ
เลือกคนที่เราเรารักเขาสิ เพราะว่า ว่าคนที่เขารักเราถ้าวันหนึ่งเขาเลิกรักกันเขาก็อาจจะไปก็ได้ไงแต่ถ้าเรารักเขาเรามั่นใจในตัวเราอยู่แล้วว่าเราจะอยู่กับเขาได้นานแค่ไหนก็อยู่ที่เราไง
ก็เลือกคนที่เรารักเขานะคะ เขาไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวจีบเอง
น่าจะเลือกคนที่รักเราครับ เพราะว่าเมื่อเขาเนี่ยรักเราเราก็รู้ว่าเขาเนี่ย จะมอบอะไรให้กับเรา แล้วเราก็มอบให้กับเขาไปด้วย ก็คือต่างฝ่ายต่างก็มอบให้กันซึ่งกันและกันครับ
ผมเลือกคนที่เขารักเราครับ ถ้าเราไปรักเขาอ่ะ แล้วถ้าเขาไม่รักเราก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีค่ะ
The person who loves me, because it's easier for me to teach uh, to teach myself how to love than teaching that someone to love me. Thank you.
เลือกคนที่เรารักเขาครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าเราสามารถปฏิบัติตัวแล้วก็สร้างความเชื่อใจให้เขารักเรากลับได้แน่นอนครับ
คนที่รักเรานะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้รักเราเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ อยู่กันไปอยู่กันไปก็ดูแลเอาใจใส่กันก็รักกันเองค่ะ
เรารักเขาครับ เพราะว่ามันตรงกับสเปคของเราครับ
ถ้าผมเลือกผมเลือก เขารักเราเพราะเขาจะใส่ใจเราครับ
Oh, I think for me, I think I will choose the one that I love because I think it's, I think the most important thing is uh, about your feelings. If you feel you love her, you can give everything to her, and then you it will make you happy.
หนูขอเลือกเขารักเราค่ะ เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวเราค่ะ
ที่เขารักเราค่ะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเรานิสัยไม่ดีขึ้นมา เรางี่เง่าขึ้นมา แต่คุณนี่มั่นใจว่าเขาก็ยังอยู่ข้างๆเราค่ะ
เรารักเขาเพราะว่าไม่ต้องไม่ต้องให้เขามาหาเราเราไปหาเขาครับ
รักเขาเพราะว่าเขาเป็นคนดีในหัวใจเราครับ
เรารักเขาค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีแรงกำลังใจในการเรียนนั่งจ้องหน้าเขาทุกวันค่ะ
เรารักเขาค่ะ เพราะว่าเรามีความสุขที่เราได้เจอเขาทุกวันค่ะ
เรารักเขาค่ะ เพราะว่าความสุขเป็นการให้เราให้ฝ่ายเดียวก็ได้ค่ะ
คนที่ผมไปรักเขารักเขาเพราะเขาสวยครับ
เรารักเขาค่ะ เพราะว่าเขารักเราเหมือนกันค่ะ
เขารักเราค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเศร้าเขาจะได้ช่วยมาปลอบเรา
เลือกที่เรารักเขาค่ะ เพราะบางทีเขาก็สามารถเป็นความสุขให้เราได้เหมือนกันค่ะ
ครูพี่มินก็ไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะว่าไม่มีใครไม่มีใครมาจีบ ตอนนี้ครูพี่มินโสดครับผม
ขายของนะคะขายของนั่นเองนะคะขายของ
ขายของนะครับ แต่ว่าโสดจริงๆโสดมานานแล้วจริงๆ ใครสามารถมาจีบพี่มินก็สามารถมาจีบได้นะครับ พี่มินก็จะอยู่เวรวันพุธสามารถทักทายได้นะครับผม